สวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระพิเศษนะครับ EP ที่ 287 นะครับ มีพระสะสมพระเก็บแบ่งปันครับรายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ นี่ครับรายการละ200 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ หมายเลขสองนะเป็นสมเด็จวัดเกศชโยนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ หมายเลขสองนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็น พระผงนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับปี14นะครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ ปี14นะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นพระวัดจุฬามณีนะครับ เป็นพิมพ์สองหน้านะครับวัดจุฬามณีนะครับพิษณุโลกนะครับ หมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นพระกุนะครับ พระกุเลี่ยมเก่านะครับ เป็นพระเนื้อชินนะครับ เลี่ยมเก่านะครับ หมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นพระคงเนื้อดินนะครับ คงนะครับเนื้อดินนะครับ หมายเลขหกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นพระมเหสวนนะครับพร้อมเลี่ยมเลยครับ มเหสวนพร้อมเลี่ยมครับ หมายเลขเจ็ดครับ หมายเลขแปดเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หมายเลขแปดนะครับ หมายเลข9นะครับเป็นซุ้มกอเนื้อดินนะครับ ซุ้มกอเนื้อดินนะครับหมายเลข9นะครับ สวยคมชัดนะครับหมายเลข9นะครับ หมายเลข10นะครับเป็นพระลีลานะครับ เป็นพระ กำแพงเม็ดขนุนนะครับ เนื้อดินเหมือนกันนะครับหมายเลข10นะครับ11นะครับเป็นหลวง ปู่ทิมนะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมวัดทหารไร่นะครับปี17นะครับ หมายเลข11นะครับ หมายเลข12นะครับเป็น เหรียญน้ำเต้านะครับหลวงปู่ทิมนะครับ12นะครับ13นะครับเป็นนางพญาเก่านะครับ มีแร่นะครับนางพญาหมายเลข13นะครับ14นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อไปนะครับกำแพงครับ มีต่อโค้ดนะครับ15นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับหลังเป็นยันตะกร้อนะครับ หมายเลข15นะครับ16นะครับเป็นหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับปี21นะครับหมายเลข16นะครับ หมายเลข17นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับลงยานะครับ เหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ ปี59นะครับ มีโค้ดหมายเลขนะครับ หมายเลข18นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสายวัดบางรักใหญ่นะครับนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อสายวัดบางรักใหญ่ปี12นะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับนี่ครับ ลมดำนะครับ ด้านหลังมีเส้นวิ่งครับนี่ครับ 19นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเนื้อทองแดงนะครับ หมายเลข19นะครับ สภาพหิ้งเลยนะครับ หมายเลข20นะครับเป็นขุนแผนชมตลาดหลวงพ่อกวยเนื้อดินนะครับ หมายเลข21นะครับเป็นขุนแผนเสด็จกลับนะครับ อาจารย์ชุมชัยคีรีนะครับเนี่ยครับ ขุนแผนเสด็จกลับอาจารย์ชุมชัยคีรีนะครับ ด้านหลังเป็นรูปดาบนะครับนะครับ ขุนแผนเสด็จกลับอาจารย์ชุมชัยคีรีนะครับ หมายเลข22นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อปุ่นนะครับ หลวงพ่อปุ่นนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับเนี่ยมีต่อโค้ดนะครับเป็นหล่อโบราณครับ มีต่อโค้ด3โค้ดนะครับหลวงพ่อปุ่นนะครับ23ครับเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหมายเลข23นะครับ24นะครับเป็นพระรอดนะครับพระรอดเนื้อดินนะครับ ออกสีดำๆนะครับพระรอดเนื้อดินนะครับ25นะเป็นพระวัดพับนะครับ เป็นพระวัดพับนะครับหมายเลข25ครับ26นะเป็นพระผงรูปเหมือนครับ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับนี่ครับ พระผงรูปเหมือนพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ27นะครับเป็นพระปิดตาสายใต้นะครับเป็นเนื้อผงนะครับ ด้านหลังเป็นยันนะครับ28นะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับหมายเลข28นะครับ29นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับปี37นะครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ ด้านหลังเป็นหนุมานออกศึกนะครับนี่ครับ วัดบ้านไร่หลังหนุมานออกศึกนะครับหมายเลข29นะครับ30นะครับเป็นพระกิ่งทิ้งทวนหลวงพ่อคูณครับปี36นะครับ กิ่งทิ้งทวนหลวงพ่อคูณครับปี36นะครับ นะครับรายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ การละ200 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆที่พี่ชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไปที่ก่อนนะครับสวัสดีครับ